ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Mu 7 1.9 Ddi Navigator คันนี้เป็นปี 2020 ครับ รถมือเดียวรุ่น Minor Change มีระบบนำทาง Navigator เครื่องยนต์เบนซินเกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ 85,000 กว่าโล เครื่องเกียร์ปกติไม่เคยติดแก๊ส ภายในเดิมสวยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะปรับไฟฟ้ามีจอกลาง มีปุ่ม push start มีกล้องถอยหลัง ช่วงล่างสมบูรณ์มีกุญแจให้2ดอก จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Jeep Cherokee คันนี้เป็นปี 1996 ครับ เครื่อง 4,000 ซีซี เกียร์ออโต้ ติดแก๊สมานะครับเจ้าของระบุไว้ ภาษีขาดรวมต่อ 3 ปี แถมทะเบียนประมูลให้ด้วย ขายตามสภาพ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอย้ำเตือนอีกสักครั้งครับไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริง พร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นรถทุกคันครับ รถคันนี้อยู่บายพาสหัวหิน สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C180 Kompressor คันนี้เป็นปี 2005 ครับโฉมสุดท้าย New Gen ของ W203 Facelift แล้ว เกียร์ออโต้ 5 สปีด แอร์ออโต้ Dual Zone เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า Memory 3 จุด เป็นรุ่น Elegant ลายไม้ทั้งคัน Airbag 8 ใบ ล้อแม็กขอบ 16 ยางใหม่ปี 2023 วิทยุจอทัชสกรีน Pioneer กล้องถอยหลัง USB Bluetooth พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม cruise control ไฟหน้าซีนอนมีที่ฉีดล้างไฟหน้า กุญแจน้ำเต้าครบ 2 ชุด เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็นพร้อมใช้ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi G-Wagon 2.8 คันนี้เป็นปี 2002 ครับ เครื่องยนต์ 2,800 cc ดีเซล เกียร์ธรรมดา ขับ 4 4 wheel drive แอร์เย็น ภายในสวย สภาพดีพร้อมใช้งานขับใช้งานได้ปกติ เครื่องดีเกียร์ดีสมบูรณ์ช่วงล่างพร้อม เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่นวมินทร์กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Mitsubishi Strada L200 คันนี้เป็นปี 1997 ครับ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีดีเซล น้ำไม่ดันเดินทางไกลได้สบาย เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ขัดสีสวยทั้งเส้นไม่ปะไม่ผุไม่ดาม แอร์มีลมต้องไปเติมน้ำยานะครับ เจ้าของระบุไว้ เครื่องเสียงมีฟัง ระบบไฟติดครบ เรือนไมล์ขึ้นครบใช้งานได้ปกติ ภายในดูดีสะอาด ล้อแม็ก มีแม็กไลเนอร์ สภาพยางดี4เส้น ภาษี 9 ตุลาปี 67 เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่สตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ กระบะมิตซูบิชิสตราด้า คันนี้เป็นปี 2002 ครับ เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ สวยพร้อมใช้ เล่มพร้อม ภาษีปี 67 เดือนพฤษภาคมครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ รถตู้โตโยต้าไฮแอทคันนี้เป็นปี 1996 ครับ เครื่องดีเซล 2L 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็น เบาะ3แถว ภายใน VIP เล่มชุดโอนครบ ภาษีปี 67 ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่หนองจอกมีนบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว